กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมอาแปะนะฮะสำหรับเกมนี้นะฮะอยู่ในค่าย PG นะฮะ มาเริ่มกันเลยฮะเกมนี้นะฮะสามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะฮะแต่วันนี้ผมพกทุนมาแค่ 500นะฮะเราจะไม่ซื้อฟีเจอร์กันนะฮะมาลุ้นกันฮะที่ 30 การหมุนนะผมหมุนรอบละ 20 เท่านั้นฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ scatter จะมาให้เราหรือไม่นะฮะ ว่าไงลูก10มาสวยครับ ว่าไงจัดต่อไหมลูก A ยังได้อยู่ว่าไงมีต่อเนื่องไหม ได้มา 43 เท่านั้นเองนะฮะ ว่า ตัวแพงอยู่หน้าเต็มเลยครับตอนนี้ ว่ายังไงจะมีตัวอะไรเข้าอีกไหมเฮ้ยวายมาเต็มข้างบนเลยครับตอนนี้ว่าไงได้มาที่เท่าไหร่ต่อเนื่องไหมต่อเนื่องไหมต่อเนื่องไหมได้มา 99 นะฮะทุกคนเลขสิริมงคลนะเลขสวยเลิกงามยามดีแบบนี้ผมว่า scatter ต้องเข้าแน่นอนฮะ ผมมาแค่ทุน500ฮะตอนนี้เราหมุนไปรอบละ20ฮะเรายังกำไรอยู่เลยนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่แตกเป็นตัวแพงวะ มาลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม ว่าไงตอนนี้เราหมุนไป10รอบแล้วนะฮะยังไม่เห็น scatter เลยนะเอ้ย K แถวแรกไม่มาว่ะ K แถวแรกไม่มาว่ะ ว่ายังไงฮะมาลุ้นกันต่อฮะ ว่ายังไงแตกเป็น Q Q Q ไม่มาครับ Q ติดธุระอยู่นะครับ Q ยังไม่มานะ ว่ายังไงฮะ เกมนี้ครับอีกเช่นเคยครับเป็นเกมแนวทำลายบล็อกนะฮะแต่ตอนนี้ฮะ J แถวแรกมาไหมสวยงามครับโอ้โหต่อเนื่องไปเดี๋ยวครับแบบนี้ยังต่อเนื่องโอ้โห Q เต็มกระดานไปเดี๋ยวครับช็อตนี้ยังได้อยู่ครับตอนนี้ scatter มา3ตัวแล้วครับทุกคนขาดอีกแค่ตัวเดียวเองนะครับตอนนี้ว่ายังไงว่ายังไงมาไหมมาไหมมาไหม มาไหม มาไหม มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหครบแล้วนะครับได้มาที่8การหมุนฟรีกับตัวคูณเริ่มที่8ฮะแต่เราจะไม่เล่นวงล้อนะครับเราจะจัดกันไปเลยนะครับเพราะเรามาทุนแค่500เท่านั้นนะฮะ มาลุ้นกันฮะในฟีเจอร์เกมนี้เฮ้ยช็อตแรกก็มาว่ะช็อตแรกมา K ทั้งกระดานนะครับท่านผู้ชมโอ้โหวายมาเต็มแผงข้างบนแบบนี้ ว่ายังไงฮะจบมาแล้วครับทุกคนเท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโตช็อตแรกนะฮะที่ซุปเปอร์นะฮะ 2,700 นะครับโอ้โหช็อตเดียวรู้เรื่องครับทุกคน สำหรับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะอยากจะเล่นนะเกมดีๆแบบนี้นะผมแนะนำ เลยนะคลิกลิงก์เข้ามาฮะใต้คลิปนี้นะฮะผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหผมไม่อยากให้พลาดจริงๆเลยนะสำหรับเกมดีๆแบบนี้นะฮะ มาลุ้นกันต่อว่าจะมีอะไรมาอีกไหมจะมีอะไรมาอีกไหมเจแถว2ไม่มาว่ะท่านผู้ชม ว่ายังไงฮะรอบสุดท้ายแล้วนะครับ จบมาที่เท่าไหร่ครับจบมาที่เท่าไหร่ คิดเงินรางวัลรวมฮะ 2,800 นะฮะสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ